สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดกันในเรื่อง โพแทสเซียมที่มีอยู่ในดินเหนียว ธาตุอาหารโพแทสเซียมที่มีอยู่ในดินเหนียว ที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็ ถูกปลูกฝังหรือว่ากรมวิชาการหรือกรมการข้าว ข้อมูลนี้ก็ตั้งแต่ สมัย 60-70 ปีที่แล้วนะครับ ข้อมูลนี้ก็ยังถูกใช้อยู่ในปัจจุบันชาวนาก็ยังเข้าใจว่า ธาตุโพแทสเซียมตัวนี้มันยังมีอยู่ในดินเหนียวอยู่ ซึ่งผ่านมาตั้งหลายสิบปีแล้ว การใส่ปุ๋ยของชาวนาก็เลยยังเป็นไปแบบเก่าก็คือ ใส่ตัวที่ไม่มีโพแทสเซียม โดยเฉพาะ 16 20 0 หรือว่า 46 0 ทั้งที่ข้าวหรือว่า พืชต่างๆนี่โดยเฉพาะข้าวครับที่ต้องการธาตุอาหารครบ NPK ให้ครบ แต่ในความเข้าใจของชาวนาก็เลย คิดว่าดินเหนียวที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยหรือในที่ที่ตัวเองมีดินเหนียวเนี่ยมันยังมีธาตุนี้อยู่ก็เลยไม่ปรับปรุง ทีนี้จะมาทำความเข้าใจว่า ซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้ โดยเฉพาะโพแทสเซียมเนี่ย เราไม่ได้พูดถึง ธาตุอาหารตัวอื่นครับ เราจะพูดถึงโพแทสเซียม เพราะว่า หลายสิบปีที่ผ่านมาคือเราใช้ พื้นที่ในการปลูกข้าวแล้วก็เผาฟาง โดยเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้การปลูกข้าว เราก็เติมเฉพาะแค่ปุ๋ยในช่วงเวลาที่เราปลูก แต่ ปุ๋ยที่เติมไปนั้นก็ไม่มีโพแทสเซียมฉะนั้นผ่านมาหลายสิบปีท่านคิดว่า ธาตุตัวนี้มันยังจึงเหลืออยู่ไหม แล้วพอหน้าแล้ง บางท่านก็เผาฟาง ไม่ได้เติมธาตุอาหารหรือไม่ได้บำรุงดิน อันนี้ก็ไม่เฉพาะเจาะจงทุกคนนะครับอาจจะมีบางคนหรือบางท่านที่ แต่บางท่านก็อาจจะปรับปรุงดินดี ฉะนั้นก็ ในเรื่องของการ ใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ย บางท่านอาจจะเป็นดินเหนียวก็จริงแต่ว่าทำไมมันได้ไม่ข้าวทำไมได้ข้าวไม่เยอะ ข้าวไม่ถึง1 ตันสักที อันนี้เป็นบางเจ้านะครับ ก็เพราะท่านคิดแบบนี้ครับคิดว่าธาตุใส่ธาตุอาหารใส่ปุ๋ยตัวนี้แหละ ไม่ต้องใส่ตัวโพแทสเซียมหรอก ความคิดก็ยังเดิมๆอยู่มันก็ไม่ได้ข้าวเพิ่มขึ้น ถ้าลองปรับเปลี่ยนมุมมอง ก็ลองใส่ธาตุโพแทสเซียม แล้วก็ปรับปรุงดิน แต่ที่สำคัญนั่นก็คือ การเอาดินไปตรวจนะครับ ดินไปตรวจดูว่า ไปตรวจธาตุ NPK ว่ามันยังเหลืออยู่ไหม เหลืออยู่เท่าไหร่หรือไปตรวจความสมบูรณ์ของดิน ก็จะมีหลายช่องหลาย YouTube ที่แนะนำก็ลอง ทำตามครับหรือไม่งั้นก็เอาดินไปตรวจที่ กรมพัฒนาที่ดินหรือว่าห้องแลบหรือที่ที่เขา เชี่ยวชาญทางด้านดิน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ชาวนาเราจะเป็นประมาณว่ามันเรื่องยุ่งยากก็เลยไม่อยากเอาดินไปตรวจ คือการทำนาแบบนี้มัน จะบอกว่า ถ้าอยากได้ข้าว1 ตันนี่แต่ว่าท่านไม่ได้สนใจอะไรเลยใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว ถึงปีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง อันบางปีที่ได้ก็อาจจะฟลุก หรือบางครั้งทำปีหนึ่ง สองครั้งครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่งไม่ได้ก็ฟลุกอาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องโรคเรื่องอากาศด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้พิถีพิถันหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้ ถ้าจะเป็นเกษตรกรชาวนารุ่นใหม่ จะสังเกตเห็นว่าในการที่จะเขาปลูกพืชปลูกอะไรเนี่ยเขาจะพิถีพิถันในเรื่องการตรวจดิน จะมีเครื่อง ตรวจค่า pH ของดิน อันนี้ตรวจค่า pH นะครับที่ไม่ได้ตรวจธาตุอาหารแต่ว่าพูดถึงว่า ความพิถีพิถันในการตรวจ ดิน ว่าการทำนาต้องใส่ใจในเรื่องของดิน ฉะนั้น ชาวนาส่วนใหม่หรือว่าเกษตรกรยุคใหม่จะถนัดในเรื่องแบบนี้ ว่าเขามีเทคโนโลยี ก็จะมาปรับใช้ส่วนชาวนายุคเก่าๆแล้วก็จะไม่รู้เลยว่าเครื่องตรวจ pH หรือตรวจดินเป็นยังไงที่นั้น ทำข้าวออกมาแต่ละครั้งมันไม่ได้ตามที่ต้องการ ก็เลย เป็นปัญหา จะไปคิดแต่ว่ามันปุ๋ยแพงหรือปุ๋ยใส่ไม่ครบ ครับก็คิดว่าหวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับขอบคุณครับ